เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงยางกันนะครับ ยางเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงยางที่ผมใส่อยู่นะ ผมพูดถึงยาง ของทุกยี่ห้อทั่วไปนะครับ สามัญเลย ว่า เวลาที่เราใช้ยางรถเนี่ย เวลายางรถมันบวมเนี่ยนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ยางบวมเนี่ย ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่า คนที่ใช้งานอาจจะมีเจอกันบ้างนะครับ แล้วก็เห็นโพสต์ถามกัน แล้วก็สงสัยกันว่าทำไม ของผมยางบวมยางเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรป้องกันได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุหลักๆนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 5 อย่างละกันเนาะ ผมเท่าที่ผม ทราบนะครับ มีประมาณ 5 อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ ยางมันเสื่อมสภาพนะครับ ยางมันเสื่อมสภาพก็คือ ยางที่ขาดการดูแลนะครับ ขาดการดูแลก็คือเคลือบนะครับ เคลือบตาม แก้มยางนะครับเคลือบแก้มยาง หรือว่ายางหมดอายุนะครับ ยางหมดอายุนั่นเองนะครับ ตัวยางก็จะมีอายุการใช้งานอยู่นะ ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ยางหมดอายุ แล้วก็ ยางถูกปล่อยให้ลมยางอ่อนนะครับ มันก็เลยเสื่อมสภาพ นะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นเรเดียนเป็นโครงสร้างที่มีเส้นลวดเส้นใยนะครับ ก็ โครงสร้างมันก็จะเสียนั่นเองนั่นแหละนะครับ มันก็เสื่อมสภาพได้นะ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่2ยาง มีการเบียดนะครับ หรือ มีการกระแทกอย่างรุนแรงนะครับทำให้มัน เสียทรง นะ เสียทรง อย่างบางคนตกหลุมแรงๆนะขึ้นลูกระนาดแรงๆอย่างเงี้ยนะ มันทำให้ โครงสร้างยางอาจจะเสียได้นะ เบียดฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย แก้มยางเสียหายนะ ยางมันก็เลยบวมขึ้นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ การเบียดฟุตบาท การกระแทกอย่างรุนแรงตกลงตกหลุมขึ้น ลูกระนาดด้วยความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ เป็นต้นเหตุของยางบวมได้เหมือนกันนะ ข้อที่3นะครับ คือ การซ่อมแซมยางอย่างผิดวิธีนะ บางทียางรั่วยางแตกอะไรอย่างเงี้ย นะ คือซ่อมแซมผิดวิธี นะครับ บางทีก็ ปะไม่ดีนะครับ หรือว่าโครงสร้างลวดข้างในเกิดสนิมเกิดความชื้นนะครับ ตอนจุดที่มันรั่วนะ ก็เสียได้เหมือนกัน นะครับ บางคน สตรีมไม่ดีไม่เรียบหรือสตรีมไม่เท่ากัน นะครับ ปะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น สาเหตุหนึ่งที่ยางมันจะบวมได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ สาเหตุที่ 4 ก็คือ บรรทุกน้ำหนักมากเกินไป อย่างตัวยางเนี่ยเขาจะบอกว่า ตัวยางเขาอ่ะบรรทุกได้น้ำหนักกี่กิโลกรัมนะครับ หน้าหลังรวมกันแล้วบรรทุกได้ไม่เกินกี่กิโลกรัม แล้วก็ลมยางที่ใช้ในการบรรทุกที่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับโช้คอัพที่รองรับน้ำหนักบรรทุกได้เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเรา ไม่ทราบและเราบรรทุกหนักมากเกินไปเป็นประจำนะครับ เกินมาตรฐานเนี่ยก็ทำให้โครงสร้างยางเสียหาย ยางก็อาจจะบวมได้เช่นกันนะครับเช่นกันเลย นะครับต่อมานะครับ ข้อที่ 5 สภาพแวดล้อมในการใช้งานนะ การที่เราขับรถเนี่ยไปเหยียบคราบน้ำมันคราบสกปรกคราบอะไรเยอะๆเนี่ยก็ทำให้หน้ายางเนี่ย เสื่อมเสียเร็วนะ เหยียบทรายเหยียบคราบน้ำมันเหยียบ ขี้โคลนเหยียบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแห้งติดมันเสียมันอะไรต่างๆนานา นะหรือว่า ไปตากแดดมากๆร้อนจัดหรือว่าไป อยู่ที่เย็นมากๆเป็นหิมะแช่ อุณหภูมิสูงเกินไป ต่ำเกินไปอะไรอย่างเงี้ยยางก็บวมก็เสียได้เช่นกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลักๆ5อย่าง เราก็รู้สาเหตุแล้วเราก็หาวิธีป้องกันนะครับ อย่างเช่น ถ้ายางไปลุยสกปรกมามากๆก็อาจจะล้างบ้างนะครับ หรือว่าตากแดดบ่อยๆอาจจะเคลือบ น้ำยากัน UV ที่แก้มยางนะครับ หรือว่าการปะก็ต้องเลือกการปะที่เหมาะสมช่างที่มี ฝีมือชำนาญการในการซ่อมแซมยางนะครับ แล้วก็ เห็นหลุมก็เบรกบ้างนะครับ ป้องกันโช้คด้วยยางด้วยล้อด้วยในการเสียหายแล้วก็ลดอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าเห็นลูกระนาดก็เบาหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นะอย่าให้ลมยางอ่อนนะครับ เช็คลมยางเป็นประจำ เช็คลมยางให้อยู่ในเลนส์ที่เราใช้เป็นประจำแล้วก็ผู้ผลิตกำหนดนะครับ มันก็จะทำให้ยางไม่บวมนะอายุการใช้งานยาวนานประสิทธิภาพดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ